วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่กันนะครับ เนื่องจากว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ ดังนั้นหากเราเข้ารับการคัดกรองในช่วงจังหวะเวลาและความถี่ที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ เนื่องจากว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก่อนที่เขาจะโตไปเป็นก้อนเนื้อไปเป็นมะเร็งไปเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มจากการเป็นติ่งเนื้อติ่งเล็กๆนะครับในลำไส้ของเรานั่นเองซึ่งพวกนี้พอแปะติดกับผนังลำไส้ใหญ่เนี่ยมักจะไม่ทำให้เกิดอาการอะไร ก็จะทำให้เราอาจจะละเลยหรือว่าไม่สนใจที่จะมาตรวจ ดังนั้นเนี่ยการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เพื่อตรวจหาติ่งเนื้อเล็กๆเหล่านี้และทำการตัดเขาออกก่อนที่มันจะโตไปเป็นมะเร็งใหญ่ๆเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่ถือว่าเป็นวิธีการมาตรฐานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ได้แก่การทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ โดยที่เราจะเข้าไปหาเจ้าติ่งเนื้อเล็กๆต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับแล้วก็ทำการตัดติ่งเนื้อนี้ออกผ่านการส่องกล้องได้เลย ถ้าเราตรวจเจอติ่งเนื้อเหล่านี้นะครับแล้วก็เอาชิ้นเนื้อเหล่านี้เนี่ยไปตรวจทางห้องปฏิบัติการในลำดับถัดไป โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าการทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยควรจะทำทุกๆสิบปี นอกจากนี้ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆนะครับที่จะมาทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยเราก็มีวิธีการคัดกรองที่เป็นทางเลือกอื่นๆนะครับโดยจะเป็นการหาสัญญาณซุกซ่อนของเจ้าติ่งเนื้อที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับอันดับแรกคือการตรวจเรื่องของอุจจาระว่ามีเลือดแฝงหรือไม่ โดยเลือดปริมาณเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับตาเปล่าเรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีติ่งเนื้อที่สามารถทำให้เกิดเลือดออกเล็กๆน้อยๆโดยที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเนี่ยปนเปื้อนออกมากับอุจจาระได้ การตรวจคัดกรองโดยวิธีการตรวจเลือดแฝงในอุจจาระเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้ทำทุกๆหนึ่งปีนะครับลำดับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการตรวจเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ผิดปกติในอุจจาระหรือว่าสารพันธุกรรมที่ผิดปกติ ซึ่งสารพันธุกรรมเหล่านี้เนี่ยก็มักจะหลุดลอดออกมา โดยเป็นการปนเปื้อนมาจากเซลล์ผิดปกติ หรือว่าเซลล์ของติ่งเนื้อนั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าใครเลือกวิธีการคัดกรองด้วยวิธีนี้เนี่ยก็จะแนะนำให้ตรวจทุกๆสามปี ลำดับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่อง เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับหรือที่เราเรียกว่า ซี ที scan นั่นเอง โดยปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการสร้างภาพของ ซี ที scan ทำให้เราเห็นภาพของลำไส้ใหญ่ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ก็จะทำให้สามารถตรวจพบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ได้นั่นเองนะครับ โดยที่ก็จะคล้ายๆกับการจำลองภาพเหมือนกับการทำ virtual ของการส่องกล้องอีกแบบหนึ่งนะครับ การตรวจทั้งสามแบบไม่ว่าจะเป็นการหาเลือดแฝง การหา ดี เอ็น เอ ที่ผิดปกติในอุจจาระ หรือว่าการทำ ซี ที scan เนี่ยมันเป็นการตรวจทางอ้อม เมื่อเราตรวจพบความผิดปกติเหล่านี้แล้ว เราก็ยังจำเป็นจะต้องนำคนไข้ไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อตรวจหาติ่งเนื้อแล้วก็ตัดติ่งเนื้อในลำดับขั้นตอนถัดไปนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ควรจะเข้ารับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ต้องบอกเลยครับว่าผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป เราจัดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงระดับปานกลางของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ดังนั้นทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการเราก็แนะนำว่าให้ทำการเข้ารับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่จริงๆแล้วป้องกันได้นะครับหากว่าคุณเข้ารับการคัดกรองในช่วงอายุแล้วก็ความถี่ที่เหมาะสมครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.